ครับผมสวัสดีครับจากเพจโมโตพาร์ทนะครับการติดตั้งชุดแร็คสแตนเลสนะครับผมก็คือเราจะเริ่มติดตั้งใส่จากจุดด้านล่างก่อนนะครับแล้วค่อยไล่ขึ้นมาแล้วเราค่อยใส่ตัวนี้นี่ครับตัวนี้ก็จะต้องลองบูทนะครับนี่ครับผมลองบูทด้านล่างก่อนนะครับแล้วค่อยวางตัวแร็คบนทับลงไปครับนี่ครับผม <coughs> นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็แบบเดียวกันนั่นแหละครับ นี่ครับผมฝั่งนี้ก็ลองบูทเหมือนกันครับบูทที่ผมจะแถมไปให้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ลองแหวนสักสองตัวก็ได้ครับ ถ้าไม่ลองมันก็จะเอียงๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันชดเชยตัวนี้ต้องลองแหวนนะครับ นี่ครับผม